เข้มข้นดีขนาดครับน้ำปลาร้าครับ นี่ ตึงตึงตึงเลย มาลุยครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องแจ็คสปายเด้อครับพี่น้องครับ พามากินนะครับมื้อนี้พามากินนี่ครับยำเล็บมือนางกับยำหมูยอครับนี่ปนกันเลยมื้อนี้ เผ็ดๆซวงๆบรรยากาศค่ำๆแลงๆครับมื้อนี้ เฮามาด้วยกันครับมื้อนี้ ชิมบักข้าวโพดกันข้าวโพดหวานๆ เอาท่าวะ สร้างคิดอยากกินของเผ็ดๆครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนใหญ่เลย เข้มข้นดีขนาดครับน้ำปลาร้าครับ นี่ ตึงตึงตึงเลย มาลุยครับ โอ้ โอ้ เผ็ดมันมากเลย เผ็ดให้ มาครับ พี่น้อง เผ็ดๆ ไปกินมาแฮงเผ็ดกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เอานะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ไว้เผ็ดครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ